สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับกฎหมายแรงงานกันค่ะ กฎหมายแรงงานนะคะ คือกฎหมายที่บัญญัติถึงสิทธิและหน้าที่ของลูกจ้าง นายจ้าง องค์การของนายจ้าง และองค์การของลูกจ้างค่ะ กฎหมายแรงงานที่สำคัญนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยสัญญาจ้างแรงงานเป็นต้นค่ะ
เราจะมาดูที่สาระสำคัญของกฎหมายแรงงานนะครับ เวลาในการทำงานนะครับจะไม่เกิน 8 ชั่วโมงต่อวัน และไม่เกิน 48 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ในกรณีที่เป็นงานธรรมดานะครับ และในกรณีที่เป็นงานพิเศษที่เสี่ยงอันตราย เช่นทำงานในถ้ำในอุโมงค์หรือในที่ที่เสี่ยงอันตรายมากๆนะครับ จะมีเวลาทำงานไม่เกิน 7 ชั่วโมงต่อวัน และไม่เกิน 42 ชั่วโมงต่อสัปดาห์
สำหรับงานทั่วไปนะคะ ห้ามให้นายจ้างให้ลูกจ้างทำงานล่วงเวลา เว้นแต่จะได้รับความยินยอมจากลูกจ้างเป็นคราวๆไปค่ะ กรณีที่นายจ้างให้ลูกจ้างทำงานล่วงเวลาในวันทำงานปกติ กรณีที่นายจ้างให้ลูกจ้างทำงานในวันหยุด
สำหรับการหยุดพักผ่อนประจำปีนะครับ พนักงานมีสิทธิ์ขอพักผ่อนประจำปีได้ 6 วันต่อปีครับผม สำหรับการลานะครับ จะมีลาป่วย ลากิจ ลารับราชการทหาร ลาธุระส่วนตัวครับผม
ห้ามนายจ้างให้ลูกจ้างซึ่งเป็นหญิงผู้มีครรภ์ทำงานระหว่างเวลา 22 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกาทำงานล่วงเวลา ทำงานในวันหยุด ทำงานที่อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพและความปลอดภัย ห้ามนายจ้างเลิกจ้างลูกจ้างที่เป็นหญิงเพราะเหตุมีครรภ์
ห้ามให้นายจ้างจ้างลูกจ้างที่มีอายุต่ำกว่า 15 ปี หากมีการจ้างเด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ให้มีเวลาพักไม่น้อยกว่า 1 ชั่วโมงต่อวัน เมื่อทำงานมาแล้ว 4 ชั่วโมง